สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผ่านมาหรือยังไง
มาตั้งใจมาเลยแหละ
จริงเหรอเนี่ย
เออ
โอ้โหเราไม่บอกไม่กล่าว
ใครรับโทรศัพท์อ่ะ
แฟนเปล่า ผมถามก็ไม่บอกผมนะ ผมบอกอาจารย์โทรมาทำไมบอก เขาไม่มีอะไรเขาโทรมาถามเรื่องอะไรไม่รู้ว่างั้นนะผมย่ำนาอยู่ที่บนไง
ชั่วช้า ชั่วช้าพอกันเลย
หลายจริงๆถามก็ไม่บอก
เตรียมกันไปแล้ว
เตรียมมาแล้วใช่ไหม
เออ
ผมก็เอ๊ะ
บอกว่าเฮ้ยอย่าพูดไปนะอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยว
เราไม่ได้ซื้อน้ำซื้อท่าเอาไว้ให้เลย
ไม่ต้องเออลืมแกมาไปเอาน้ำในรถมาอันเนี้ยเร็วๆเลย
ผมไม่รู้ว่าจะมา
ตั้งรักได้มั้ย
ไม่ได้
เวอร์อะเวอร์ไหม
เว้ยนี่เอาผมเอ๊ะรถไข่ไว้คุ้นๆเลยก็จอดรอตรงนู้น
เวอร์
สูบน้ำใส่ย่ำนา
เออบอกว่า พี่โรดปั่นนาอยู่ อ่ะ
ให้เขามาปั่นนาให้แล้วนี้ผมก็ย่ำที่บน เพิ่งย่ำได้บิ้งเดียว
เออ
เอาต่อเลย
ไง
กำลังดีกำลังได้ดีต้องเอาอาจารย์ช่วงนี้
กำลังได้ดี
ครับ
เลิงนะน่ะ
ฮะ
มึงจะเลิงมั้ยนะมึงอะ
ไม่เหลิงอาจารย์
ฮะไม่เลิง
ไม่เหลิง ไม่รู้ว่าไหนอาจารย์ว่าดีผมเอาหมดอะ
เออ เฮ้ยทำไมแปลกๆวะก็ปกติเห็นจุดมันขโมงถงทิงทำไม
โอ้ตอนนี้ปั่นหมักฟางกันตาม
เออ ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
นี่ ตอนนี้ สั่งขี้หมู มาเนี่ยวันพรุ่งนี้ขี้หมูมาลงอีก100-200
เออ
กระสอบ
ไง
ครับ
มาลงนามึงหรือนาใคร
ของผมด้วยแล้วก็ของป้าที่ว่านั่งหัวเราะ สั่ง100 กระสอบเอามั่งเลย
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็เห็นอาจารย์
เราเป็นไง
ได้ดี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 
เราเป็นไงเราผลผลิตมึงอ่ะ
ได้ดีครับเกินนา
ฮะ
ทั้งสองแปลงเลย
สบายใจมั้ย
สบายใจดิเหลือเยอะด้วยต้นทุนก็น้อย
ยิ้มอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
แม่บ้านบอกเอาเลย
แค่ได้ยินเสียงมึงมีความสุขกูก็เออดีใจนะ
โอ้โหอาจารย์จริงๆผม
จะฝากบอกอะไรถึงพี่เกม
แนวทางดีๆไงครับทำตามไปเรื่อยๆ รับประกันได้ดีแน่นอน ถ้าไม่แหวกแนวนะ ยังไงก็ได้ดี โอ้ย ได้
ดีใจดีใจนะ
ดีใจครับอาจารย์จริงๆแล้วก็
เออเห็นมึง
มันหายเหนื่อยอาจารย์
เหรอ
หายเหนื่อย
เหมือนเหมือนที่เรายักสมัยก่อนมั้งที่แบบโอ้ยจาน
เราทำ โอ้โห คนละเรื่อง
คือแบบยังไม่เจอนะยังไม่เจอเอาแบบว่าดำทำไปอะรู้สึกแย่มั้งเหนื่อยมั้ง
โอ้โห
มันไม่มีแนวทางมันใช่หรือเปล่าวะมันชัดหรือเปล่าวะมั่วไปหมดเนาะ
ใช่ครับมันใช่ ใช่
แล้วแบบ
ทำยังไงก็ไม่เคยได้รายละเกวียนมาก่อนอาจารย์
เหรอ
จริงๆอยู่7 เกวียน 8 เกวียน
เน้นคือ อะไรใครบอกดีกูไม่รู้กูตะพืดตะพือ
ใช่ตามหมด ใช่
แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้อย่างที่เราหวัง
แม่แต่มาไม่บอกกันนี่สิ อะไร
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้
อ๋อแต่ใคร
เออมาตะไคร้ ทำไมอ่ะตั้งหลักไม่ทันเลย
ก็เสร็จแล้วก็น้ำพอแล้วก็จะกลับเข้าบ้านแล้วเอ๊ะทักหาอาจารย์นี่อาจารย์โทรมาไหมก็ไม่บอก
ไง
โทรไปถามเมียเมียก็ไม่บอกนะ
นี่ร้ายเขาเตรียมกันไปแล้ว
ไม่มีใครบอกถามลูกสาวก็ไม่บอก
เตรียมกันไปแล้ว บอกว่าอย่าบอกเด้อ
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาแบบว่า ไอ้นั่นก็หัวเราะกากเลย
<laughs>
แม่บ้านหัวเราะกากเลย
ดีย่ำนา
อาจารย์มีอะไรคะ เฮ้ยอย่าไปบอกไอ้โลดนะกูจะเข้าไปนา เอางั้นเลยเหรออาจารย์
ยำ เลยยำไรแก๊สอย่างที่อาจารย์บอกครับ
เออ
อันนี้ยำไอ้
นี่นานแล้วมักนานแล้วมั้งเนี่ย
นานแล้วครับอาจารย์
เพราะว่าดูแล้วมันแกนมันหมดแล้วนี่
ครับก็ตอนแรกว่าจะว่านวันที
ไปอยู่ข้าง่นอกเถอะอยู่ข้างในแสงมันมืดมันมองไม่ค่อยเห็น
ตอนแรกว่าจะว่านวันที่ 9ว่าอันนี้เขาว่าพายุจะมาผมก็เลย
ไง ไปตรงนู้น
เลอะหน่อยนะอาจารย์
ไม่เป็นไรเรา
พอดีเพิ่งให้เขาดันนี้ขึ้นมา
แสง มันมืดแล้วมันจะมองไม่ค่อยชัด เออ เฮ้ยหวานได้แล้ว
ผมรอไอ้นี้อาจารย์รอฝน กลัวฝนเนี่ยอาจารย์ดูเนี่ย
มันต้องอย่างนี้ เอ้า
เนี่ย
เกี่ยวไปแล้วมาไหมกะ
หวานแล้วอ่ะ
หวาน ไม่ใช่รู้แล้วรู้ หวานแล้วนะแต่ว่ามาทำไมกะ
เอามาดูค่ะ
มาดูข้าว แล้วรู้ไหมนะว่ามา
ไม่รู้ค่ะ
ผมยังไม่รู้เลย <laughs> อย่างไร ก็ดาบสูบจะเข้าบ้านเลยรถไข่คุณ <laughs> เนี่ยอาจารย์ได้นะ มันก็
เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ นี่มันต้องอย่างนี้สิ เออ
คนปั่นเริ่มบ่นแล้วว่าหนาหล่มเริ่มหล่มแล้วนะ
นี่ก็ต้อง ไง
บอกว่าต้องหล่มมากๆนี่แหละเพ้อว่างั้น <laughs> อีวิ่งล่างไปลงให้ผมเลยนะ
จริงอ่ะเอาแล้วทำไงอ่ะ
ก็เขาปั่นให้รอบเดียว ผมก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารถย่ำเอารอบเดียวก็เละแล้วอาจารย์
เออ
ดินมันเริ่ม คลายตัว
ไปลองไปดูด้วยตอนที่ยำ
อันนู้น ย่ำขึ้น
พาไปดูนะปะ เป็นไงเราบอกแล้ว อย่าเผลอบอกเราเห็นว่า
แม่บ้านบอกว่า ใส่ ตอนแรกอยากให้ใส่อีกนะผมบอกโอ้โหพัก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 เบรกก่อน
ใส
<laughs> กลัวจะเอาไม่อยู่
อ๋อ
แต่อีบนนี่สั่งมาแล้วเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เอามาลงก็เดี๋ยวหว่านแล้วก็ไถกบ
อืม อะไรเนี่ยโลด
อันนี้ตอนแรกมันเป็นทางขึ้นไงอาจารย์
แล้วขึ้นอย่างนี้เราจะไปทางไหนเนี่ย
ก็ลงเนี่ยครับ
อ๋อเข้ามานี่เหรออ๋อ
ครับใช่เพราะหัวคะนามันสูง
โอเค โอเคเออว่ามันไม่มีทางขึ้นทางลงจริงๆลำบากเนาะ
ครับ
ไอ้เขียวสรุปเบสเซ็ตเป็นตัวเลขกลมๆอย่างไงอะ
ก็ มันทั้งหมด16ไร่
16 ไร่
ครับ
มันได้ไปเท่าไหร่เนี่ย
18 กว่า
ไอ้ ที่ตีตีเนี่ยไอ้ที่ตีตีที่มาตีตีไอ้นี่ได้กี่เกณฑ์สองปิงเนี่ย
11เกวียน60กว่าถังอะ
โอ้
<laughs> ก็พออาจารย์บอกว่าให้ทิ้งน้ำใช่ไหม
เอาเลยจัด
ผมทิ้งเลยวันนั้นเลยทิ้งยาวเลยจน พี่อะไรนะที่ว่าอยู่ วัดพริกวัดลมอะ ที่ว่าจะ
พี่
พี่สำรวย
รวย
โทรหาผม บอกโลดทิ้งน้ำ นานไหมตั้งแต่บอกตั้งแต่อาจารย์มาผมก็ทิ้งยาวเลยแล้วอีบนผมทิ้งตั้งแต่ออกเลยบอกไม่มานเหรอผมก็บอกไม่มานผมก็ถ่ายรูปให้อาจารย์ดูข้าวก็เต็มทุกเม็ดนะผมก็บอกอย่างนี้
เออ
นะอีบนนั่นก็ มันเป็นสองแปลง อีแปลงที่ว่า อีแปลงเนี้ย
เออ
อันนี้ได้ไป3 เกวียน 3 เกวียน60เนี่ยผมไม่แน่ใจแต่รวมกันแล้วมันเกินหนา
ร วมนี่ก็เกิน
เกิน
แล้วก็มันแถมไอ้นี่อีก
ใช่ในไอ้เนี้ย10 ไร่ หมดเนี้ย
เออ
10 ไร่ผมได้ไป11 เกวียนกว่า11 เกวียน60กว่าถัง
เราขายได้ราคา
โหราคาแย่อีเที่ยวแรกมัน
ไม่แย่9,000เท่าไหร่
เที่ยวแรกได้8,800เพราะว่ามันล้ม
อ๋อ
อีล่างล้ม
แล้วที่ตั้งอ่ะ
อีที่ตั้งได้9,200
เออไม่หนีคุณหรอก
<laughs> แล้วรอบนี้ผมก็ใส่5451
ขายได้
ได้นะ
ได้ ขายได้
ไม่รู้ว่าอาจารย์ว่าเบอร์5ดีผมก็ใส่แล้วจับเลย
ไอ้ที่มันมีปัญหาแกนๆอยู่เดิมไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
นี่สงสัยก็เอาปุ๋ยอะไรมากระตุ้น
โอ้โหผมทุกวันนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
เดินผมทุกวันอาจารย์ดูเขียวเป็นทางนะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขียวเป็นหย่อมหย่อมหย่อม
เราถ้าฝนลงนัก เดี๋ยวตายคอหลวง
ก็ไม่รู้เขาแล้ว ก็นี่แหละ
เราไม่ต้องไปยุ่งกับชีวิตเขาเอาให้เราดีเถอะ
ใช่ ก็เนี่ยที่บอกผมที่ผม
แล้วให้เขาหันมาถามเรา
เอาน้ำใส่ที่อาจารย์บอก ไล่น้ำเลยพอผมวิทน้ำใส่แกเดินมา
อืม กรี๊ดลิง
มึงเคยดูข้าวเน่านะ
<laughs>
<laughs> บอกข้าวยังเล็กอยู่เลย
เออ
<laughs> ผมบอกไม่สนผมใส่อัด อย่างเดียว
เออ
มันก็ได้ดีก็ไม่เห็นข้าวมันตายอ่ะ
ไง
แล้วก็แน่นบักเลยข้าว
ลองคุยเลนให้ดูนะดิ ไอ้นี่มันเป็นชายมันวนสองรอบ เดินเข้าไปข้างในให้หน่อย
นี่อาจารย์
มันต้องอย่างนี้โลด
ได้ไหมอาจารย์
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวตอนหวานมึงก็กรีดกราดอีกแล้วนะบอกว่าจอนผมจะใส่ปุ๋ยได้มาแล้วอีกแล้วนะ ฮะใช่ไหม
<laughs> อีรอบนี้ไม่ซื้อรอแล้วปุ๋ยอะ <laughs> ไม่เอาแล้วเดี๋ยวโดนด่าอีก
พอซื้อมาปุ๊บแทนที่จะใช้ได้เอ้าใช้ไม่ได้อีกไอ้สูตรนั้นกูว่าใช้ได้ก็ใช้ไม่ได้อีก
ใช่ใช่
แต่อันนี้ถ้าไม่รออะไรอ่ะสภาพแก๊สที่มันระบายออกอย่างนี้สีน้ำมันเป็นอย่างนี้เนี่ย หาหวานได้เลยไหมหวานได้เลยนะ
ได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่หวานได้เลยถ้ามันไม่ติดรออะไรนะ
ผมกลัวฝนเขาว่าพายุจะเข้าไงผมก็เลย
อยากหลังฝนก็ต้องหลังสงกรานต์ผมว่า
ประมาณวันที่12ครับเอา12เลยสงกรานต์เลย
เอางั้นเลยเงี้ย
ครับ
เอาลองดูดิว่าไอ้ที่เขาบอกว่าทำร่อนไม่ดีลองดูดิ
ก็อยากไม่รู้ว่าผมก็แนวอาจารย์อย่างเดียวเลย อาจารย์ว่าทำได้ผมก็เอา
แล้วมันเสียเวลาไหมนะ
ไม่เสียเวลาใช่
ถูกปะ มัน
มันอยู่ที่
ไม่ได้ให้โลดมาลองผิดลองถูกด้วยเลย
มันอยู่ที่เราทำผมว่านะ
ถูกไหมกล้า
ใช่
ขอให้กล้าแค่นั้นเถอะเดี๋ยวมันทุกอย่างมันเปลี่ยนเอง
ครับ
ไอ้ปัญหาคือเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจไม่กล้าที่จะเปลี่ยนอะไรมันก็เลย ทำให้เราไม่เห็นอะไรไม่ไหมอ่ะ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวดีเนี่ยไม่เชื่อก็คอยดูเนี่ยแต่เศษวิ่งนั้นไอ้นี่ยังไม่ได้ย่ำใช่ไหม
ยังครับยัง
เพราะว่ามันดูเป็นรอยโรตารี่ปั่นอยู่
ใช่ครับ ก็ตอนแรกจ้างเขามาปั่นหมักฟางแล้วก็ใส่ขี้หมู พอใส่ขี้หมูเสร็จปุ๊บผมก็จ้างเขามาย่ำหยดครับก็5
แล้วยศกูโคตรมั้ง
กิโล
มันต้อง
แต่ผมแอบใส่เกินไป
ไม่เป็นไรอยากให้ใส่ปี๊บอีกด้วยซ้ำ
ผมใส่ไป6 กิโล
อยากให้ใส่เยอะๆด้วยซ้ำ
พี่ตำรวจโทรมาหา บอกโอ้โหเมียฟังผิดอะที่เนี้ยบอกทำไมอะบอก40 ไร่ใส่ไป5 กิโลบอกว้าย <laughs> พี่ตำรวจ
ไปเอาไปไหว้เจ้าวันนั้นไปก็ว่าอยู่เหมือนกันบอกว่าไหว้เจ้าไงเอาไปใส่แค่นั้นนะยังว่าเลยนอกคลิปอะที่ไม่ได้อยู่เนี่ย
อ๋อ
ว่านั่นอะนะ